ครับบ้านที่จะสวยหรือไม่สวยเนี่ย มันมีองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งครับที่เราต้องเติมเต็มเพื่อที่จะทำให้บ้านดูดีแล้วก็ดูมีราคาแล้วก็ดูสวยงาม คือตัวนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นบัวปูนปั้นครับตัวนี้จะทำด้วยซีเมนต์ แล้วก็ เวลาติดตั้งเนี่ย ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบด้วยแหละว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะติด บัวปูนปั้นเนี่ยแบบไหนแล้วก็ให้เหมาะกับตัวของอาคารอย่างไรครับ ที่ iBridge View เนี่ยเราเลือกแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเพชรทีดเนี่ยเราจะมีบัวปูนปั้น2ชั้นเพียงแต่ว่างุ้ม กลับด้านมันลงปกติแล้วตัวนี้เขาจะขึ้นมาไว้ข้างบนแต่ว่าผมออกแบบก็คือผมออกแบบให้ไปอยู่ข้างล่างครับ ทำไมผมให้อยู่ข้างล่างเพราะว่าความหนาของตัวนี้ มันจะบังคับแล้วผมจะมาบังคับกับไอ้ตัวบัวที่ ปิดกับพวกหน้าต่างซึ่งอันนี้ผมใช้เป็นบัวสี่เหลี่ยมธรรมดาคือด้วยความที่ผมอยากให้มันมีความเป็นโมเดิร์นด้วย แต่ว่าให้มีความหรูด้วยอันนี้ครับอันนี้เป็นเรื่องยากในการออกแบบเพราะว่าอันนี้เราก็ใช้เป็นแค่บัวสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่พอติดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะดูสวยงามครับวิธีการทำงานของเขาครับก็คือเวลาเขาหล่อบัวปูนปั้นเนี่ยมาจากโรงงาน แล้วเนี่ยซึ่งเป็นซีเมนต์เนี่ย เขาก็จะมาติดตั้งให้เราพอมาติดตั้งให้เราเนี่ย ไอ้ตรงช่องที่เขาเจาะไว้เนี่ยครับตรงเนี้ยตรงช่องที่เขาเจาะไว้อันนี้คือเขาจะกรอกปูนกรอกน้ำปูนลงไปผสมทรายแล้วก็กรอกน้ำปูนให้เต็ม เพื่อที่กันไม่ให้มันกลวงครับคือถ้าเกิดว่ามันกลวงเนี่ยมันมีการแตกง่ายของบัวปูนปั้นแต่ถ้าเกิดว่ามีการเจาะแล้วก็ใส่อัด น้ำปูนลงไปหรือว่าปูนทั้งหมดลงไปเนี่ย มันก็จะช่วย ให้เกิดความแข็งแกร่งมากขึ้นในส่วนของตัวยึดเนี่ย ช่างเขาก็จะยึดด้วยตัวของ สกรูน็อต เนี่ยครับตัวนี้ที่เขาปิดไว้ครับเขาจะยึดไว้ทั้งหมดแล้วเขาก็จะมาปิดงานไว้เพื่อที่จะให้มันจมแล้วก็พอมาทำสีก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบเลยว่าจะดีไซน์บ้านแบบไหนทำไมเราเห็นบางบ้านเขาทำแล้วสวยบางบ้านทำแล้วมันถึงดูเทอะทะอันนี้เราก็ต้องไปเลือกแล้วก็ออกแบบให้สมกับ ให้ดูเข้ากับบ้านเราครับอันนี้ ก็จะเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้บ้านดูสวยมากยิ่งขึ้นครับโดยการใช้บัวปูนปั้นมาตกแต่งอันนี้ผมต้องถือว่าเป็นงานตกแต่งซึ่งเหมาะกับภายนอกของอาคารเพราะว่ามันจะทนแดดทนฝนได้ดีครับ ก็วันนี้ พามา คุยเล่าให้ฟังถึงการตกแต่งที่อยู่รอบบ้านว่าควรจะใช้วัสดุประเภทไหนครับ สำหรับวันนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ